สวัสดีค่ะ ติดตามรับชมช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ เอาเปลี่ยนมุมนั่นเว้ยบัดนี้ เปลี่ยนมุมนั่นเนาะมาบัดนี้ เดี๋ยวป้าอรนะคะ จะมา จะมากางนั่นนะคะ กางผาแยงค่ะพ่อแม่พี่น้องนะผาแยงเขียวนะคะ อยู่ข้างๆคุณย่าภานะคะป้าอรจะมากางเบิ่งว่ามันจีกว้างขนาดใดเด้อค่ะเด้อ ป้าเตรียมมาใส่เข่าค่ะพ่อแม่พี่น้อง เวลาประมาณ บ่ายโมงห้าสิบเด้อค่ะเด้อ สิบ่ายสองโมงแล้วเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศค่ะ ป้าอรก็สิมาเตรียมค่ะ เตรียมผาแยงค่ะ
นั่นแหละดิ อืมเขาขึ้นไปเลยจับไปทางไหน
มาสิบ่ อันนี้เพิ่นยิบเรียบร้อยแล้วแม่นบ่แม่
โอ้ยเป็นนิดเดียว
บ่
แต่แต่ใช้ที่แห้งปานนี้เนาะ
เออ
เอาออกไป
เอามาให้นี้บ่
หลักขึ้นมา
ไปแล้วว่าเอาไว้ทางเทิงมันซุ้มทางใส่
เรามีหูมีหูอย่างค่ะ ชุดเนี่ย เอา อะไรออก เออ เพิ่งมาข้างขางที่นางมาข้างข้างเท่ แต่ยิ่งต้องเตอร์หลาย สิปลูกก็กงใหม่แหละอ่ะก็บ่มีหูใช่ไหม เขา นี่อยู่ โอ้ยเขาบ้านมาดอกฟางพ่อเอามาให้จับคือ แต่ดึงไปซื้อหลายอย่างวะ
มีหูอยู่บ่
นี่เนาะ งาน นี่ว่าเขาสิ
เอาทั้งปีนเนี่ยบ่ลงจังซี่เลยบ่แม่
อหย่าง
คือข้างแล้วบ่นี่
โอ้ยสินะเจมัน ปอไปก่อน ปัง ปังก็ดูกันเนี่ยเออ
ทางเบิ่งซื่อๆบ่
เออ
นี่เด้มันก็ไปจังซี่ตัวแม่
เอา เอาคือรุดเหรอ หูเขาก็ได้ เอามาก่อนเนี่ยบ้านนั่นจ้ำ
เด้อ
ท่านจะถือเขาใส่ดอกล้างไว้ ล้างบนเจอ คนเขาเขามาไว้เนี่ย เอามาข้างจะไล่ออก ยังไงมันกว้างทำใดนะ ก็เขาจะเอาออกบานนั่นดอก อืม เอาขนของมาไว้ที่ พัน เก้าร้อยห้าสิบ สิบเมตรมันทนบ่ อะไร ไงเปิดดู เอามาที่ทับพวกอันนี้ อะไรบันคนกับมาใส่เนี่ย เอา เอาเด็กมาที่ใส่บอกจับมือ
<laughs> โอ้ยบ่เห็น บ่เห็นต้น
ทางคาดต้นนี่ก็ มาให้เราไม่ทำเมื่อวานแล้ว
โอ้มัด
แล้วเข้าเกเขามาหลายวันตรงฟาดแบบ เหลือมาแม่กันเถอะ ฟังเบิ้งผักแห้ง
งาผ้าล่องกลางเบิงเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคุณ
อืม
เอฟ ซี เอ้ย
หาแห้งซื้อมาใหม่
เออเพิ่นอยากรู้ว่ามันกว้างมัน
เออเอาแห้งไงมันกวดต้องไหลมันดีเลยจ้ะ มันเขาก็เอาข้างๆนี่ แล้วมันก็ยังสิเรื่องไปกันอยู่ตามเลย เออไปเลยนั่งพร้อมตัว คนเขาเขามาเขาก็นี่เขามาโปกกันไปแล้ว แต่เขาเจมาคูนจนเฮ็ดก็เสีย ไง
ใหญ่บ่ล่ะแม่ กว้างบ่
เอาไปคิดนี้เรื่องตัว
เอาเอาตัวนี้ได้ค้นเขาบ่นี่
งานจะคนกับคนเออเอาต้นนี้ไว้กับโป๊กจะคนทำมันเออ
เออเอาพยางไว้สะโพกแล้ว
คนกินเขากินเขาเลยมันบ่เฮียไปใส่แบบแบบ คนออกบันคนดึงไปทางนี้แหละ ของเสียมากองห้องกันนี่มันก็ ก็ถึงอ่ะ ใหญ่ใหญ่ค่ะนี่ แต่ตัวมาข้ามันหรอว่าเขาเจ้าเฮ็ด กูมือนี่ปากเต้เป็นยังไง
จังสี่เลยบ่แม่กองจังสี่เลยบ่
เออกองมาจุดเสียให้เป็นระเบียบเรียบร้อย
ระเบียบบ่เป็นระเบียบบ่ซ้ำสิ
อืม ทำบ่นั่นมืออื่นก็เฮ็ดมาก้อน มาถือเอาเขาปลูก
ฟาดบ่ ฟาดกระปุกบ่
เออเขาอีขาวเกี่ย มันบ่มีอันผลดอกเขาอีเกี่ย เขาจอกให้ว่านี่ให้ ปลูกไว้สี่บาทสองบาทเขาก็ว่างเลยนี่ หามันสีมันจับโหเข้าไปในตัว ต้องบโกน
ย่าพานะคะลอง ลองกลาง ลองกลางผ้าแยงเขียวเบิ้งค่ะพ่อแม่พี่น้อง
คือมากว้างอยู่ สิบเมตรเนาะ โอ้น่าไปตั้งโฮมผุนใหญ่ตัว
กว้างคักค่ะพ่อแม่พี่น้อง
ยัง
ป้าออนกับสิทยอยขนเข่าลงมาแล้วมันนี่ ขนเข่ามาใส่นี่แหละค่ะผ้าแยงนี่แหละค่ะ ถ้าแม่นสีก็ ถ้าแม่นสีก็คือสีอยู่หมองนี่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง จังใดก็ต้องติดตามเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าป้าออนสิสีเข่าอยู่หมองใด ตอนนี้กับ กระสอบปุ๋ยก็ยังบ่ได้มีค่ะพ่อแม่พี่น้องอืม อันนี้เพียงแต่กลางเบิ่งผ้าแยงค่ะพ่อแม่พี่น้อง อืม
ก็ได้นั่งน้ำ
ย่าผ้าก็ได้นั่งน้ำบะสั่นอืม นี่นะคะความกว้างก็ได้ ใหญ่คักปะสั่นใหญ่
จับลงให้
ใหญ่คักบ่แม่ กว้างได้เนาะ โอ้ยจักตอกใส่อัน ในมอง <laughs> นั่งจักตอกคักแค่เนาะบัดนี้แม่ใหญ่เอ้ย อืม นะคะ กว้างมากเลยเดี๋ยวป้าออนก็จะขนข้าวลงมา กองตรงนี้นะคะผ้าแยงนี่นะคะผ้าแยงเขียวค่ะพ่อแม่พี่น้องบนห้อง
นั่นแหละก็กดเข้ามาทายเอา
ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณ เอฟซีนะคะ
แล้วก็ตรง ที่ลำหูของน่ะกดเข้ามาโหลด
ดูคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ